สวัสดีครับ ช่างโน้ตนะครับ วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 นะครับ ตรงกับวันวิสาขบูชานะครับ ไหว้พระที่บ้านไปแล้วนะครับ ทั้งสองหลังเลยนะครับ แล้วก็ที่ออฟฟิศที่คาเฟ่คือไหว้ <laughs> ทุกที่เลยครับ เราก็จะปฏิบัติแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เป็นระยะเวลา ยาวนานแล้วนะครับ คือเราจะทำการไหว้ทุกวันพระอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะพาครอบครัวไปวัดไปปล่อยปลาไหลเต่าแล้วก็หอยขมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ทำบุญนิดนึงนะครับ วันพระใหญ่นะครับ ก็วันนี้งดรับเคสลูกค้า 1 วันนะครับ ก็ขออนุญาตทำบุญนะครับ เราชาวพุทธนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยก็ยึดถือปฏิบัติตามแนวของชาวพุทธกันทุกคนนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ฟรีสไตล์ก็ใส่เสื้อข้าวหนูทองนะครับ ชีวิตช่างโน้ตก็มี 2 สีเท่านั้นนะครับ เสื้อที่ใส่สีม่วงกับสีแดงนะครับประมาณนี้ครับ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันวิสาขบูชานะครับ สวัสดีครับ